สวัสดีครับ วันนี้ competitive programming นะครับ เราก็จะมาดูนะครับเรื่องอจริงๆ วันนี้จะเป็นเรื่องของ minimum spanning tree นะครับ แต่ว่าก่อนจะพูดถึง minimum spanning tree ก็อยากจะให้รู้จักตัวของ data structure ที่ที่เราจะใช้กันก่อน หนึ่ง ตัวนะครับโอเคนะครับ ก็คือเป็นตัวของ Union-Find Disjoint Set นะครับ Data Structure นะครับ ก็คือจะเป็นโครงสร้างข้อมูลนะครับที่เอาไว้ช่วยนะครับในการรวมกลุ่มนะครับ แล้วก็สอบถามกลุ่มเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็คืออ่าพูดอีกพูดอีกรอบนะครับ ก็คือตัวของ Union-Find Disjoint Set นะครับ จะเป็นโครงสร้างข้อมูลที่จำลองกลุ่มของเซตนะครับ ที่ไม่มีตัวซ้ำกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยที่อ่า operation หลักๆนะครับ ก็คืออันแรกครับ ตัดสินว่า item สองตัวนี้อยู่เซตเดียวกันหรือไม่นะครับ อยู่เซตเดียวกันไหมนะครับ ก็อันนี้ก็จะตัดสินอ่าจะให้คำตอบเราได้อย่างรวดเร็วนะครับ และอีกอันนึงนะครับก็คือการรวมนะครับสองกลุ่มนะครับ ให้เป็นเซตที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยรวมได้อย่างรวดเร็วนะครับอ่านี่ครับนี่ก็มาดูตัวอย่างนะครับ ก็คือถ้าเราพิจารณาปัญหาการเชื่อมต่อกันนะครับ อย่างเช่นเราพิจารณาเซตของวัตถุนะครับ เป็นจุดๆๆต่างๆนะครับ ก็จะมี Union Operation นะครับ ก็คือเชื่อมวัตถุ สอง กลุ่มเข้าด้วยกันนะครับ ส่วนไฟล์ก็ถามว่าเป็นการถามว่าวัตถุที่ตรวจสอบเนี่ยวัตถุที่สอบถามเนี่ยเชื่อมต่อกันหรือเปล่า หรือว่ามี path เชื่อมต่อระหว่างกันไหมอย่างเช่นรูปนี้นะครับ เราจะเห็นว่าจุดดำๆสองจุดใหญ่ๆนะครับ จุดนี้กับจุดนี้นะครับ โอเค จริงๆมันจะมีจุดเล็กๆครับ แล้วถ้าจุดเล็กๆเนี่ยมีการ union กันหรือเชื่อมกันเราก็จะสร้างเส้นเชื่อมคำถามครับ ก็คือจุดสีดำๆสองจุดเนี้ยเฮ้ยตกลงเขาเขาเชื่อมกันไหมนะครับโอเค คือไปเจอรูปนี้นะครับ ก็เลยเอามาให้ดูนะครับ เพราะว่าโอเคจะได้เห็นว่าถ้าสมมติว่าเฮ้ยข้อมูลเราเยอะๆนะครับ มี union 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 หลายๆจุดเนี่ยแล้วตกลงเนี่ยสองจุดดำๆเนี่ยมันเจอกันหรือเปล่านะครับ ก็เลยอยากให้เห็นรูปใหญ่ๆหน่อยนะครับอ่าถ้าผมจำไม่ผิดรูปรูปนี้มันเชื่อมกันอยู่นะครับ ครับทีนี้ Union-Find Disjoint Set นะครับโครงสร้างข้อมูลนี้นะครับ เราจะเอามาใช้ในเกี่ยวกับปัญหานะครับ ที่ใช้ในการหา connected component นะครับใน undirected graph นะครับ ก็คือว่าเฮ้ยกลุ่ม สอง กลุ่มเนี่ยเชื่อมกันไหมนะครับ เราจะใช้ในลักษณะของปัญหานี้นะครับ คืออย่างเช่นนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ แต่ละ node เป็น disjoint set แต่ละอันนะครับ ก็คือแต่ละ node อยู่กลุ่มใครกลุ่มมันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการรวมกลุ่มของ node ครับ ซึ่งทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาหาวิธีเชื่อมกันนะครับ ว่าในในแต่ละกลุ่มเนี่ยเราเราจะหาเราจะหากลุ่มยังไง หรือว่าเราจะเชื่อมกันเป็นเป็นกลุ่มเดียวกันยังไงนะครับ และนอกจากนี้นะครับเราก็ในการทดสอบนะครับว่าสอง node เนี่ยอยู่เซตเดียวกันหรือไม่นะครับ เราก็จะใช้การถามหาตัวแทนครับ ซึ่งถ้าทำการถามถามหาตัวแทนเนี่ยมันก็จะได้แก้ปัญหาได้ไม่ยากนะครับ อย่างเช่น เราก็บอกว่าโอเค เราอยู่ห้องหนึ่งใครเป็นหัวหน้าห้อง เราก็บอกว่าโอเค ให้หัวหน้าห้องไปตอบคุณครูอย่างนี้นะครับ เราก็จะหาตัวแทนเอานะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยนะครับ เริ่มต้นนะครับผมก็ให้ ทุกคนนะครับเบอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยเป็นเซตนะครับที่แบบเริ่มต้นเนี่ยก็คืออยู่เซตใครเซตมันทีนี้พอมีการรวมกลุ่มครับ อย่างเช่นผมให้ สี่ กับ ห้า รวมกันนะครับ ก็โอเค สี่ กับ ห้า รวมกันก็จะเป็นเซตเซตใหม่นะครับ สีส้มนะครับ อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะหาว่าเอ้ยเราจะเอาใครมาเป็นตัวแทนดี หรือว่าเราจะสร้างตัวแทนแบบไหนดี ที่จะมาแทนบอกว่า สี่ กับ ห้า เชื่อมกันไหมนะครับ เราจะได้ตอบได้นะครับโอเคนะครับ ทีนี้ข้อจำกัดต่างๆ มาดูนิดนึงนะครับ ก็คือว่าโอเค เราปกติก่อนหน้านี้ผมจะพยายามบอกว่าเอ้ยเราจะใช้ เอส ที แอล นะครับ ก็คือพยายามใช้ของของที่มันมีนะครับ ว่าโอเคมันมันทำได้ไหมนะครับ ก็คือ operation สองอย่างที่เราเราอยากได้นะครับ ก็คือ union ใช่ไหมครับ เอามารวมกันกับไฟล์นะครับ ก็คือถามว่าอยู่กลุ่มไหนนะครับ คืออย่างแรกครับมันไม่ support ครับในเซต เอส ที แอล นะครับ มันไม่ได้ support เพราะว่าเซตเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำการรวมหรือว่าการอะไรเกี่ยวกับ disjoint set นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเราจะใช้เวกเตอร์นะเวกเตอร์ของเซตนะครับ แล้วเราก็วนรอบนะครับให้แต่ละตัวนะครับ เพื่อหาหาว่าเซตไหนนะครับที่มี item นั้นเป็นสมาชิกตรงนี้มันก็จะใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ เพราะว่าแบบมันก็ต้องวนดูทุกตัวนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งว่าเวลาที่เราจะรวมเซตนะครับ สมมติว่าเรามีเซตที่โอเค มีเซตหนึ่งนะครับเซตหนึ่งนะครับ มีจำนวนสมาชิกอยู่ทั้งหมด n ส่วนสองตัว เซตสองมีสมาชิกทั้งหมด n ส่วนสองตัว ถ้าจะรวมกันเราต้องย้ายของจากเซตหนึ่งไปไว้ที่เซตสองอย่างเงี้ยก็จะใช้เวลานานอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับ ดังนั้นถ้าได้นะครับ เราต้องมาเขียนเองนะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาเขียนนะครับ Union-Find Disjoint Set นะครับโอเค ทีนี้เรามาดูแนวคิดก่อนนะครับว่าในการสร้างข้อมูลในการสร้างโครงสร้างข้อมูลเนี่ยเราจะทำยังไงดี เราบอกว่าเราจะหาตัวแทนนะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการหนึ่งนะครับที่เราเราจะหาตัวแทนก็คือโอเคเราจะสร้างหัวหน้าห้องนะครับ สร้างหัวหน้าห้องขึ้นมานะครับโอเค ทีนี้ผมก็จะใบ้นะครับว่าเราจะสร้างเราจะเลือกตัวแทนนะครับ เลือกอ่า parent นะครับ เลือก parent เป็นตัวแทน หรือว่าเลือกหัวหน้าห้องเนี่ยเป็นตัวแทนของเซตที่เราอยู่นะครับโอเค ทีนี้นะครับ ถ้าเราแน่ใจได้ว่าเซตเนี่ยถูกแทนนะครับด้วย item เพียงตัวเดียวนะครับ หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถบอกได้ว่าเนี่ยเซตตรงนี้ใครเป็นหัวหน้าห้องมีแค่คนเดียวเนี่ยนะครับ เราก็จะถามได้ง่าย ๆเลยนะครับ ว่าโอเคเราอยู่ห้องไหนเราก็บอกว่าหัวหน้าห้องเราเป็นใครนะครับอ่าสมมุติว่า A อยู่ห้องไหนอ๋อหัวหน้าห้อง A เป็น B โอเค อยู่ห้อง B อยู่ห้องใน B นะครับโอเคนะครับ ตรงนี้เราก็จะสามารถระบุได้เลยว่าโอเคจะจะเร็วนะครับนี่ครับก็เป็นตัวอย่างนะครับ นี่ผมเริ่มเริ่มค่อยๆหินไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเนี่ยถ้าสมมติว่าเซตของเรามีตัวเดียวครับ แล้วก็เป็นหัวหน้าห้องของตัวเองครับ หัวหน้าห้องใครหัวหน้าห้องมันนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าโอเค เรามีการรวมกันนะครับ อย่างเช่น เรารวม หนึ่ง กับ สอง กับสามเนี่ยไว้ด้วยกัน เราก็หาทางเลือกหัวหน้าห้องมาคนหนึ่งครับ เพื่อที่จะบอกว่าโอเคเฮ้ยถ้าสมมติว่า หนึ่ง อยู่ห้องไหนอ๋ออยู่ห้อง สอง ครับ สาม อยู่ห้องไหนอยู่ห้อง สอง ครับ อย่างเงี้ยก็จะได้ตอบได้ว่าโอเคสองคนนี้อยู่ห้องเดียวกันเพราะอะไรอยู่ห้องของ สอง เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้นะครับในการสร้าง Union-Find Disjoint Set ครับ เราก็เลยจะใช้โครงสร้างอะไรครับ ที่หาตัวแทนให้ หาตัวแทนได้ง่ายนะครับ รูปเมื่อกี้นะครับ มันเป็นโครงสร้างแบบอะไรครับ โอเคครับ เราจะใช้โครงสร้าง tree นะครับ เราจะใช้โครงสร้าง tree ที่ disjoint set นะครับ อยู่ในรูปของต้นไม้หลาย ๆ ต้นนะครับทำไมเราบอกว่าเป็นต้นไม้หลาย ๆ ต้น เริ่มต้นมันมีเซตของใครของมันนะครับ แต่ละแต่ละเซตเนี่ยก็จะคือต้นไม้ หนึ่ง ต้น เราก็เลยเรียกว่าเป็น forest นะครับ โอเค ทีนี้ต้นไม้แต่ละต้นนะครับ ก็จะสอดคล้องกับ disjoint set หนึ่ง อันนะครับ ซึ่งเราจะทำยังไง เราจะบอกว่าให้ root ของ tree นั่นแหละครับ มาเป็นตัวแทน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือ ถ้าเรารวมกันครับ เราก็เลือกสักคนหนึ่งมาเป็น root ครับ เลือกสักคนหนึ่งมาเป็น root โอเค แล้วก็ให้คนนั้นเป็นหัวหน้าห้อง เวลาถามใคร เราก็ถามหา root นั่นเองนะครับ โอเคครับ นี่ครับ เวลาเราอยากจะหาตัวแทนของเซตครับ เราก็ท่องไปตามสายไปยัง parent ไปเรื่อยๆนะครับ ไปยัง root เลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ใน tree นะครับ ก็จะมี root ได้เพียง หนึ่ง อันนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเรามาดูนิดนึงครับ การที่จะทำให้มีประสิทธิภาพนะครับ คือโอเคเรามาดูครับ เราจะเก็บครับ index นะครับของ parent ไว้นะครับ index ของ parent ก็คือโอเคในในแต่ละ node ครับไม่ใช่ในในแต่ละเซตครับ เราก็จะเก็บบอกว่าโอเค พ่อของเราคือใครนะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่บอกว่าโอเค ถ้าสมมติว่าพ่อของเราเราก็จะได้ถามขึ้นไปเรื่อยๆครับถามขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าสมมติว่าพ่อของเราคือตัวเราเองแสดงว่าเราคือ root ครับโอเคนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งครับเราจะเก็บความสูงของ tree นะครับแต่ละเซตไว้ เพราะฉะนั้นผมจะสร้างนะครับตัวแปรไว้ สอง ตัวนะครับ ก็คือเป็น vector of integer นะครับ p แล้วก็ rank นะครับ ก็คือโดยที่ vector p เนี่ยครับก็คือจะเก็บ parent นะครับของ item ที่ i นะครับว่า item ที่ i เนี่ยมีใครเป็น parent นะครับนี่ครับอย่างเช่นเนี่ยครับ item ที่ i นะครับเป็นตัวแทนนะครับของ disjoint set นะครับแล้วถ้าสมมุติว่า pi เท่ากับ i หรือเป็น self loop นะครับก็คือ parent เราชี้ปุ๊บอ้าวกลายเป็นตัวเอง อย่างเงี้ยแสดงว่าตรงเนี้ยคือ root ถูกไหมครับคือ root นะครับอย่างเช่นตรงเนี้ยคือ root นะครับอีกอันนึงนะครับ rank นะครับ rank ก็คือจะเก็บความสูงของ tree นะครับที่มี root ที่ item นั้นนะครับก็คือเก็บความสูงของ tree แล้วไปถามที่ root นะครับอย่างเช่นตรงเนี้ยความสูงเป็นศูนย์ครับอันนี้คือเฮ้ยความสูง rank ของกลุ่มเราเป็นใครไปถาม root ก่อนแล้ว root อ๋อเนี่ยครับความสูงของ tree นะครับความสูงของ tree นี่ tree ถุงหนึ่งนะครับก็คือเนี่ยจะมี rank เป็นหนึ่งนะครับโอเคนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเรามี ห้า disjoint set นะครับเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับเริ่มต้นเราก็ให้แต่ละ item นะครับใน disjoint set ของเรานะครับอ่าเป็นมี rank เป็นศูนย์นะครับแล้วก็ให้ parent แต่ละตัวเป็นตัวของมันเองนะครับก็คือ อ่าทีนี้ถ้าเรารวมกันนะครับ ถ้าเรารวมสอง disjoint set ครับ สิ่งที่เราต้องทำครับ ก็คือเราก็ทำการกำหนดตัวแทนครับกำหนดตัวแทนนะครับ โดยที่เราจะกำหนดจาก root นะครับ เอา root คนหนึ่งนะครับ เอา root ของกลุ่มหนึ่งไปต่อ root อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เอา root ของกลุ่มหนึ่งไปต่อ root อีกอีกกลุ่มหนึ่งนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะได้เซตที่เดียวครับ เราเปลี่ยน root นะครับ เอา root ของเราเนี่ยไปชี้ root ของอีกคนนึง ถ้าเราไปเปลี่ยนที่อื่นเนี่ยมันจะลำบากแล้วครับ อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงหลายที่ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนที่ root เนี่ยเราเปลี่ยนที่ node node เดียวเองนะครับโอเคนะครับ การทำเช่นนี้นะครับ ก็คือถ้าเราเปลี่ยนแค่ที่ root เนี่ยมันจะเป็นการกระทำที่มีประสิทธิภาพมากนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าก่อนหน้านี้ที่ผมยกตัวอย่างไปว่าถ้าเราใช้เวกเตอร์ใช่ไหมครับ ในการเก็บข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ถ้าเราย้ายของเราต้องย้ายทุก node ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เราใช้วิธีการเปลี่ยน root เฉยๆ เราเปลี่ยนแค่ที่เดียวครับโอเค ทีนี้ union นะครับ เราจะใช้คำสั่งนี้ครับ union set นะครับ ij นะครับ ก็คือเราก็จะเป็นการรวมนะครับ ก็คือเราก็จะไปหาตัวแทนของ i หาตัวแทนของ j ก็คือหา root ครับ แล้วก็เอามารวมกันนะครับที่ root นะครับโอเค ทีนี้เรามาดูนะครับ แล้วเราจะกำหนดตัวแทนตัวไหนดีครับ มันมี สองฝั่งใช่ไหมครับ เรา union i กับ j ใช่ไหมครับ แล้วเราจะเอาใครดีนะครับ ในการทำที่ให้มีประสิทธิภาพครับ เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า rank นะครับ ที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างไปนะครับ ก็คือความสูงของ tree ใช่ไหมครับ ก็คือเราจะทำอย่างนี้ครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเรารวม i กับ j ใช่ไหมครับ แสดงว่าอะไร แสดงว่า อ๋อ มันต้อง ถ้าสมมติว่า i กับ j เป็นต้นไม้คนละต้นนะครับ แสดงว่ามันแต่ละต้นก็จะมีความสูงถูกไหมครับ แต่ละต้นก็จะมีความสูง ทีนี้เราจะทำอย่างนี้ครับ เราจะเอา rank ที่สูงกว่าเนี่ยครับเป็น parent นะครับ แล้วก็เอา rank ที่ต่ำกว่าเนี่ยไปต่อนะครับ เราก็จะได้ tree ที่ไม่เพิ่มสูงไม่เพิ่มขึ้นนะครับ เฮ้ยทำไมอ่ะเนี่ยครับ นั่นคือเรา tree ต้นที่เตี้ยกว่าครับ มาต่อต้นที่สูงนั่นเองนะครับ เราลองดูนะครับทำไมถึงดีครับ เออ ลองคิดดูนะครับ ลอง pause ก่อนก็ได้นะครับ แล้วลองวาดรูปดูครับว่า ถ้าสมมุติว่าเราเอา tree ฝั่งสูงไปต่อฝั่งเตี้ยจะเกิดอะไรขึ้น หรือถ้าเราเอา tree ต้นเตี้ยไปต่อต้นสูงจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ พอลองแล้วค่อยมากด play ต่อก็ได้นะครับอ่านะครับ เดี๋ยวผมอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับเนี่ยครับ ถ้าสมมติว่าเรามี tree ตรงนี้มันสูงใช่ไหมครับ ถ้าเราเอา tree ฝั่งสูงไปต่อฝั่งเตี้ยคืออะไรครับ มันสูงเพิ่มขึ้นครับ แต่ละถ้าเราเอาอันเตี้ยนะครับไปต่อสูงครับ เห็นไหมครับ ความสูงมันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าความสูงไม่เพิ่มขึ้นเนี่ย เวลาสอบถามตัวแทนมันจะเร็วขึ้นไหมครับ มันจะเร็วเหมือนเดิมไหม มันก็จะเร็วเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาตัวสูงเนี่ยไปเป็นลูกของตัวเตี้ยเนี่ย เฮ้ย เวลาสอบถาม Root มันจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง step ถูกไหมครับ โอเคนะครับ ถ้าทั้งคู่มี rank เท่ากันล่ะ ก็เลือกสักตัวหนึ่งครับโอเคนะครับ ซึ่งวิธีการนี้จริงๆมีชื่อเรียกครับว่า union by rank นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างนะครับ ก็คือรูปตัวอย่างถ้าสมมติว่าเริ่มต้นเนี่ยเรา union set นะครับศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ หนึ่งนะครับ ก็คือเราจะกำหนดให้ parent ของ ศูนย์ หนึ่งเนี่ย rank เท่ากัน ตอนแรก rank เป็นศูนย์เท่ากันนะครับ ทีนี้ถ้า rank เป็นศูนย์เท่ากัน ผมจะเอาตัวหน้ามาต่อตัวหลังแล้วกันนะครับ ก็คือเราก็จะเซตให้ พี ศูนย์ เนี่ยเป็นหนึ่งเห็นไหมครับ พี ศูนย์ เป็นหนึ่งปุ๊บ หมายความว่าไง พี ศูนย์ เป็นหนึ่งก็คือ parent ของศูนย์น่ะคือ node หนึ่งนะ อ๋อ มัน มันก็จะเหมือนกับถ้าเราวาดรูปก็จะได้อย่างนี้ครับศูนย์เนี่ยชี้ไปที่หนึ่งนะครับ โอเค แล้วเราก็อัปเดตครับ ถ้าสมมติว่า rank เท่ากันนะครับ rank เท่ากันเชื่อมกัน ผมจะเพิ่ม เพิ่ม rank ไปหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ถ้า rank เท่ากัน เมื่อกี้มันเป็นศูนย์เหมือนกันนะครับ เราเพิ่มปุ๊บ rank ก็จะเพิ่มไปหนึ่งนะครับ ทีนี้เราลอง union สอง สามบ้างครับ union สอง สามนะครับ ถ้า rank เท่ากัน ผมจะเอาตัวหน้าไปต่อตัวหลังนะครับ ก็คือเราจะกำหนด parent ของสองนะครับ ซึ่งปกติตอนแรก parent ของสองคือสองก็คือตัวเองถูกไหมครับ ทีนี้เราก็จะบอกว่า parent ของสองเนี่ยคือสามนะครับ คือสาม และ rank ของสามเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าโอเค แล้วฟังก์ชันนะครับ find set i นะครับ find set i เนี่ยเราก็จะเรียกว่าเฮ้ย find set i เราก็จะไปถาม find set ของ parent i เราจะถามแบบ recursive ครับ ถามแบบ recursive ไปเรื่อยๆตราบใดที่ find set i เนี่ยไม่เท่ากับ i เราก็ไปถามพ่อของเราต่อ ตราบใดที่ find set i ไม่เท่ากับ i ก็ไปถามพ่อของเราต่อนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูต่ออีกนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเรา union เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ union set สี่กับสาม สี่เนี่ยตอนแรก rank เขาเป็นศูนย์ใช่ไหมครับสาม rank เขาเป็นหนึ่ง rank ไม่เท่ากันนะครับ เราจะเอา rank น้อยคือสี่เนี่ยมาต่อเห็นไหมครับ เอาสี่มาต่อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือโอเค เราจะเปลี่ยนครับ parent ของสี่เนี่ย parent ของสี่นะครับ ไปเป็นสามนะครับ ทีนี้นะครับ แต่ rank ของสี่เปลี่ยนไหม rank ของสี่ก็ไม่เปลี่ยน rank ของสามก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้นะครับ parent เราก็กำหนดแค่ parent ของสี่เป็นสามครับ แล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงความสูงของ tree นะครับ เป็นการทำงานของ union by rank นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการตรวจสอบว่าอยู่เซตเดียวกันหรือไม่นะครับ เราก็เขียนฟังก์ชันนะครับ ชื่อ is same set นะครับ อย่างเช่นเราต้องการสอบถามว่า is same set เราก็ส่งว่าศูนย์กับสี่นะครับ item ศูนย์กับ item สี่เนี่ยอยู่เซตเดียวกันหรือไม่นะครับ วิธีการก็คือเราก็ไปเรียก find set ของศูนย์กับ find set ของสี่ครับว่าเนี่ยพอเราเรียก find set ของศูนย์นะครับ แล้ว root เป็นใครนะครับ แล้วก็ find set ของสี่ root เป็นใคร ถ้า root เป็นตัวเดียวกันก็คืออยู่ same set นะครับ ทีนี้ถ้าตอนที่เราเรียก find set นะครับ อย่างเช่นเราเรียก find set สี่นะครับ สมมุตินะครับ เราเรียก find set สี่ ตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือ parent ของสี่เท่ากับสาม แสดงว่า parent ไม่เท่ากับตัวเอง แสดงว่าเราไม่ใช่ root เราก็ไปเรียกเนี่ยครับ find set ของ parent สี่ ก็คือไปเรียก find set สาม ซึ่งทีนี้ find set สามนะครับ ก็คือ อ่า พี สาม เนี่ย parent ของ สาม เนี่ยเท่ากับ สาม แสดงว่า สาม เนี่ยเป็น root นะครับ แสดงว่าโอเคเราก็ตอบนะครับ ตอบว่าเนี่ย find set สี่เนี่ยเท่ากับ สาม นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าโอเคเราเรียกนะครับ find set หนึ่งนะครับ ปกติเราเรียก find set หนึ่งใช่ไหมครับ find set หนึ่งเนี่ย พี ศูนย์ นะครับ เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็คือเนี่ยมี หนึ่ง เป็น parent แล้วก็ไปเรียกอ่า พี หนึ่ง พี หนึ่ง เท่ากับสามนะครับ แล้วก็ตอบ พี สาม เท่ากับสาม พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ จริง ๆ แล้วนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็เซตด้วยครับว่าเนี่ยให้ พี ศูนย์ เนี่ยเท่ากับ สาม คือไหนๆเราก็เรียกว่า พี ศูนย์ นะครับ เราไปหา root ละเป็น สาม ใช่ไหมครับ พอเราเรียกเสร็จแล้วโอ้ยหัวหน้าห้องเป็น สาม เราก็เซตใหม่เลยครับว่า พี ศูนย์ เนี่ยเท่ากับ สาม ด้วยนะครับ จะได้คราวนี้ตอบได้เลยเร็วๆนะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับ เราเขาเรียกว่า path compression นะครับ path compression หลังจากถ้ามีการเรียก find set ปุ๊บ เราก็ทำการอัปเดตให้เขาด้วยนะครับโอเคนะครับ ทีนี้มาดูโค้ดนิดนึงนะครับ โค้ดเนี่ยนะครับก็คือเริ่มต้นเนี่ยผมก็ประกาศปกตินะครับ bit std c พัดพัดแล้วผมก็ใช้ vector ประกาศออก type def ของ vector แล้วผมก็ประกาศเนี่ยครับ vi นะครับ par p นะครับ พัน ผมก็ประกาศ parent ไว้นะครับ พัน พัน ช่องประกาศไว้ก่อน แล้วก็มี range ครับ พัน ช่อง แล้วผมมีฟังก์ชัน initial set ครับ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยเรามีกี่ node นะครับ เราจะทำการกำหนดค่าเริ่มต้นก่อนนะครับทำยังไงนะครับ ผมก็ถ้าสมมติว่าผมรับมา ห้า node เนี่ยครับ ผมก็กำหนดค่าเริ่มต้นให้ range เนี่ย assign ห้า n ก็คือหมายความว่าผมจะทำการจองเวกเตอร์นะครับ of integer นะครับ ที่ชื่อว่า range เนี่ย ห้า ช่องนะครับ แต่ละช่องเป็นศูนย์เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันครับ parent ตอนแรกผมก็เป็นศูนย์หลังจากนั้นผมก็ for ครับ for for อะไร for ให้ pi เท่ากับ i ตรงนี้ก็คือเป็นการ set parent ให้มีค่าเป็นตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกตัวชี้ตัวเองนะครับ ทีนี้มาดูครับโอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ เราก็มาดูฟังก์ชันนะครับ find set นะครับ ผมส่ง i มานะครับ ก็เป็นการถามว่า i เนี่ยหัวหน้าห้องเป็นใครนะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับ เราก็ return นะครับว่าเนี่ยถ้าเราก็ถามก่อนครับว่า pi เนี่ย parent ของเราเนี่ยเท่ากับเราหรือเปล่า ถ้าเท่ากับเราก็ return ตัวเราไปเลย แสดงว่าเราเป็น root นะครับ แต่ว่าถ้าไม่เท่าล่ะ ไม่เท่านะครับ ก็คือเราจะเขียนอย่างนี้ครับ เราก็บอกว่าอ่าจริงๆ เราเรียก find set นะครับ pi ก็คือไปถามพ่อนะครับ ไปถามพ่อ พอไปถามพ่อเสร็จให้มากลับมากำหนด pi ด้วยนะครับ พอเราถามว่า find set เนี่ย ถ้าสมมติว่าไม่ใช่ของเรา เราไปถามพ่อใช่ไหมครับ ได้คำตอบปุ๊บ ให้กลับมา set pi ด้วยตรงนี้จะได้เป็นการทำ path compression ไปในตัวนะครับนะครับ ต่อมา is same set ก็คืออะไร is same set ถามว่า เฮ้ย มันอยู่เซตเดียวกันไหม ผมทำยังไง ผมก็บอกว่า find set i เท่ากับเท่ากับ find set j ก็คือหัวหน้าห้องนะครับของ i กับหัวหน้าห้องของ j เป็นคนเดียวกันไหม ถ้าเป็นคนเดียวกันก็แสดงว่าอยู่เซตเดียวกันนะครับ ต่อมา union ครับ union set ก็จะเยอะนิดนึงนะครับ ก็คือผมจะ union node i กับ node j เริ่มต้นผมต้องถามก่อนครับว่า i กับ j อยู่เซตเดียวกันไหม ถ้าอยู่เซตเดียวกันแล้วก็ไม่ต้อง union ครับ ถูกไหมครับ ถ้าอยู่เซตเดียวกันก็ไม่ต้อง union แต่ถ้าไม่ได้อยู่เซตเดียวกันก็คืออะไร ผมถามหาพ่อก่อนนะครับ ผมถามหาหัวหน้าห้องของ i ให้ใส่เป็น x หัวหน้าห้องของ j ใส่เป็น y หลังจากนั้นผมก็ถามเห็นไหมครับว่า rank ของ x มากกว่า rank ของ y หรือเปล่า ถ้า x rank ของ x มากกว่า y คือทำยังไงครับ เอา y ไปต่อ x เห็นไหม parent ของ y นะครับ ซึ่งปกติ py มันต้องเท่ากับ y ใช่ไหมครับ มันเป็น root นะครับ ตรงนี้ผมก็บอกว่า py เนี่ยให้เท่ากับ x ครับ ก็คือเอาโอเค y เนี่ยไปต่อ x แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะก็เอา x ไปต่อ y ทีนี้ถ้าในกรณีที่ rank เท่ากันนะครับ ผมถ้ากรณีที่ rank เท่ากัน ผมเอาตัวหน้าไปต่อตัวหลังใช่ไหมครับ ก็คือ y ผมก็อะไรครับ อย่าลืมครับ เพิ่มค่า rank y ด้วย y บวกบวกนะครับ ก็คือมีแค่นี้เองก็มือคือเหมือนกับที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ ผมคิดว่าส่วนที่ยากที่สุดตรงนี้คือ find set ครับ ก็คือบอกว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นตัวตัวเดียวกันนะครับ เราตอบตัวนั้นไปเลย แต่ถ้าไม่ใช่เราไปหา find set ก่อนนะครับ เราไปหาตัวของอ่าเป็นอ่า find set ของ parent เราก่อนนะครับโอเคทีนี้ตอนเรียกนะครับ ตอนเราเรียกนะครับโอเคผมก็เนี่ยครับ ผมสมมุติว่าโอเคเรา initial set นะครับ initial set นะครับ ก็คือสร้างมานะครับห้า disjoint set นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็เรียก union set นะครับ ตรงนี้ยกตัวอย่างให้ดูว่าถ้าสมมติว่าเรารับค่าเป็นตัวอักษรนะครับ เราอยากได้ a เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็เอา a ลบ a นะครับไม่ได้ศูนย์ครับ แล้วก็ b ลบ a เนี่ยจะได้ หนึ่ง ก็คือเรา union ศูนย์กับ หนึ่ง จำได้ไหมครับ ถ้าสมมุติว่า rank เท่ากัน เริ่มต้น rank เป็นศูนย์หมดใช่ไหมครับ ถ้า rank เท่ากันเราเอาตัวหน้าไปต่อตัวหลังคือรูปนี้ ถูกไหมครับ เราคือ union A คือศูนย์ B คือหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราบอก union A กับ C union A กับ C A ก็ต้องไปหา parent ถูกไหมครับ parent คือ B ตรงนี้ใช่ไหมครับ คือ node หนึ่งแล้ว union อ่าแล้ว union กับ C แสดงว่าอะไรครับ C rank เขาเป็นศูนย์ต้องมาต่ออยู่แล้วครับ นี่ครับก็คือ C เป็นสองนะครับ ต่อมาถ้าเขา union เนี่ยครับ D กับ B D กับ B D คือเป็น node ใหม่ใช่ไหมครับ B คือ node A B B คือ หนึ่ง อยู่แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็มาเชื่อมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราบอกว่ามี ห้า node แสดงว่าเหลืออีก node หนึ่งครับ ก็คือ node สี่นะครับอ่าทีนี้ถ้าเรา find set ครับ find set A ตอบอะไรครับ ตอบ หนึ่ง ครับ find set B ตอบ หนึ่ง ครับ find set C ตอบ หนึ่ง ครับ แต่ find set E ตอบ สี่ เพราะเป็นตัวเขาเองนะครับ ทีนี้ is same set นะครับ is same set ที่เราบอกครับ is same set เนี่ยก็คือ A กับ E A กับ E อยู่กลุ่มเดียวกันไหม ตอบ ศูนย์ ครับ เพราะเป็น false เพราะว่าหัวหน้าห้องของ A คือ B ซึ่งเป็นหนึ่งนะครับ กับหัวหน้าห้องของ E คือตัวเขาเอง แต่ว่าถ้าถามว่า is same set A B อย่างเงี้ยตอบได้นะครับว่าอยู่อยู่ด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของอ่า Union-Find นะครับ Union-Find Data Structure ซึ่งจริง ๆ แล้วถ้าเราเอาไปใช้ต่อใน Minimum Spanning Tree นะครับ ขอย้อนนิดนึงนะครับ คือ ก็จะมี สอง หน้าเนี่ยครับ ก็คือ initial set นะครับ กับตรงนี้ครับ กับหน้าเนี่ยครับ find set ism set union set ก็คือตรงเนี้ยจะเอาไปใช้ใน minimum spanning tree นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Union-Find Disjoint Set Data Structure นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปใช้กันต่อไปนะครับใน minimum spanning tree นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ